ลูกค้าไม่ค่อยชอบให้ไลค์ค่ะ ส่วนมากต้องการความส่วนตัวทำยังไงคะ โอเค อันเนี้ยเป็นคำถามที่ดีมาก คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แหละ ครูจะบอกนะ ครูเหมือนกัน คิดถึงใจเขาใจเรา เวลาที่เราจะทำไลฟ์สด เวลาที่เราจะขอ ครูจะต้องบอกว่า ลูกค้าเนี่ยมีระดับความชอบ ลูกค้ามีระดับความชอบ0ถึง 10 พึงพอใจ ถ้าลูกค้าแบบระดับ 8 กับ 9 10 ตรงเนี้ย ลูกค้าจะกลับมาอีก อันนี้เรียกว่าความพึงพอใจของลูกค้า แต่ลูกค้าที่พึงพอใจระดับ 10 ขึ้นไป อย่างเช่น 15 20 ประเภทที่ลูกค้าบอก ว้าว ดีมากเลย ดีจังเลย ไม่เคยพบ ไม่เคยเห็น เขาถึงจะให้เราไลฟ์สดได้ เพราะฉะนั้น ซาร่า ปรียาดา ถ้าเราจะไลฟ์เนี่ย เราจะต้องทำให้ลูกค้าพึงพอใจ แล้วประทับใจ ดังนั้นทุกคนครูให้การบ้านเรา ไปเขียนว่าเราทำอะไรแล้วลูกค้าชอบ เราทำอะไรแล้วลูกค้าชอบ แล้วลูกค้าพึงพอใจเราแบบ